สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์สัปดาห์นี้คุณครูจะสอนเรื่องการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีด หรือที่เราเรียกกันว่าการชั่งน้ำหนัก ชั่งน้ำหนักสิ่งของ ชั่งน้ำหนักคน ชั่งน้ำหนักผลไม้ ผักและอื่นๆนะคะ เราไปดูกัน อันนี้นะคะเขาจะเรียกว่าเครื่องชั่งสปริง หรือบางคนอาจจะเรียกว่าตาชั่ง บางคนเรียกว่ากิโลนะคะ แต่ให้รู้ว่าที่จริงแล้วต้องเรียกว่าเครื่องชั่งสปริง หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีวงกลมแล้วก็มีขีด มีตัวเลขนะคะ แล้วก็มีเข็ม เรามาดูเส้นตรงนี้นะคะ มันจะมีเส้นสีดำ ถ้าเราวางของลงไปแล้วเข็มชี้ไปที่เส้นที่1 แสดงว่าของนั้นน่ะหนัก 1 1อะไรคะ ใครเดาได้ 1 ขีดค่ะ แสดงว่าเส้นเนี้ยมีหน่วยเป็นขีดนะคะอันนี้ได้แล้ว 1 ขีด 2 ขีด 3 ขีด 4 ขีด 5 ขีด 6 ขีด 7 ขีด 8 ขีด 9 ขีด และ 10 ขีด ทีนี้ทำไมครูต้องหยุดที่ 10 ขีด เพราะว่าเมื่อเรามาถึง 10 ขีดแล้วเราเจออะไรคะ เส้นมันจะยาวกว่าเพื่อนแล้วก็เจอเลข 1 นะคะ นักเรียนรู้ไหมว่า 10 ขีดเนี้ยหน่วยมันจะเปลี่ยนไปแล้วนะ จาก 10 ขีดจะเท่ากับ ชี้ที่เลขอะไรคะ เลข 1 1 อะไรคะ ใครพอจะรู้ หน่วยของมัน 1 อะไรคะ 1 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ แสดงว่า 10 ขีดเนี้ยเท่ากับ 1 กิโลกรัมนะคะ ตัวเลขจะตรงกับตัวเลขนี้แล้วถ้าเข็มมันชี้ไปที่เลข 2 เมื่อกี้นับมาแล้ว 10 ขีด นับไปอีก 10 ขีด เป็นกี่ขีดคะ 20 ขีด 20 ขีด เท่ากับ ชี้ที่เลขอะไรคะ เลข 2 เท่ากับ 2 อะไรคะ หน่วยเป็นกิโลกรัมนั่นเองนะคะ มาดูแบบฝึกหัดกันบ้างค่ะ แครอทหนักกี่กิโลกรัม กี่ขีด เข็มชี้ไปที่เลข 4 พอดีเป๊ะเลย ไม่มีขาดไม่มีเกิน แสดงว่าแครอทหนักเท่าไหร่คะ กี่กิโลกรัม กี่ขีด 4 กิโลกรัม มีขีดไหมคะ ไม่มีนะ เพราะว่าเขาชี้ไปที่เลข 4 พอดีเป๊ะ ก็ต้องตอบ 0 ขีด แบบนี้นะคะ ไปดูข้อถัดไปกัน ชมพู่หนักกี่กิโลกรัม กี่ขีด เราก็มาดูเข็ม เข็มชี้ไปที่เลขอะไรคะ เลข 1 แบบเลยมาแล้วใช่ไหมคะ เลยแล้วถึงเลข 2 ยังไม่ถึง อยู่ในช่วงกี่กิโลกรัมคะ 1 กิโลกรัม อ่ะแล้วกี่ขีดล่ะ นักเรียนก็ต้องนับให้มันตรง ถ้าเกิดว่านักเรียนมองไม่เห็น นักเรียนเอาไม้บรรทัดมาทาบแบบนี้นะคะ อ่ะ ขีดที่ 1 ขีดที่ 2 เข็มตรงกับขีดที่ 2 พอดี แสดงว่าชมพู่หนัก 1 กิโลกรัมกี่ขีดคะ 2 ขีดนั่นเอง แบบนี้นะคะ ให้นักเรียนค่อยๆฝึกไปนะคะ